วายล่ะพี่น้องเอ้ย เห็ดวายแล้ว ถ่ายภาพบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่ง เห็ดไข่โพนพี่น้อง พ้อละเด้อบ้านพี่น้อง เห็ดไข่ จ้า จ้า พาพี่เลาะดงเลาะป่าคือเก่า ขอสวัสดีทักทายเพื่อนๆ ขอขอบคุณในการรับชมพี่น้อง ส่ำนี่ละจ้า ส่ำนี่ละจ้า พาพี่ เห็ดไข่โพนพี่น้องเอ้ย ก็จะเกิดอยู่ตามโพน ส่ำนี่ละจ้า พ้อละเด้อบ้านพี่น้อง เห็ดไข่ จ้า จ้า เลาะไปเรื่อยๆ พี่น้อง เพื่อพ้อเห็ดไข่ มาเลาะหาเห็ดไข่ เห็ดไข่ก็จะเกิดตามโพนเด้อพี่น้องเด้อ มาเก็บเห็ดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาเก็บเห็ดก็บ่ได้เห็ดดอก พื้นที่ป่าเด้อพี่น้องเด้อ หม่องเก่าพี่น้อง หม่องเก่าเด้อ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง พาพี่น้องมาเลาะดงเลาะป่าคือเก่าเด้อมื้อนี้เด้อ เบิ่งแน่ล่ะพี่น้องเอ้ย เห็ดไข่เด้อบาดเด้อ มีเทิงดอกน้อยดอกใหญ่เด้อบาดเด้อ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง เห็ดไข่พี่น้อง มาเก็บเห็ดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาเก็บเห็ดก็บ่ได้เห็ดดอก พื้นที่ป่าเด้อพี่น้องเด้อ หม่องเก่าพี่น้อง หม่องเก่าเด้อ เห็ดไข่โพนพี่น้อง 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 ส่ำนี่ละจ้า คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง เห็ดไข่พี่น้อง เห็ดไข่โพนพี่น้อง เห็ดไข่โพนพี่น้อง พื้นที่ป่าเด้อพี่น้องเด้อ หม่องเก่าพี่น้อง หม่องเก่าเด้อ เห็ดไข่โพนพี่น้อง วายล่ะพี่น้องเอ้ย เห็ดวายแล้ว เห็ดก็วายล่ะพี่น้องเอ้ย เห็ดวายละเด้อบาดเด้อ บ่ค่อยมีล่ะพี่น้อง วายล่ะพี่น้องเอ้ย เห็ดวายแล้ว คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง พาพี่น้องมาเลาะดงเลาะป่าคือเก่าเด้อมื้อนี้เด้อ เลาะไปเรื่อยๆ พี่น้อง เพื่อพ้อเห็ดไข่ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง มาเลาะหาเห็ดไข่ เห็ดไข่ก็จะเกิดตามโพนเด้อพี่น้องเด้อ มาเก็บเห็ดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาเก็บเห็ดก็บ่ได้เห็ดดอก เห็ดไข่โพนพี่น้องเอ้ย ก็จะเกิดอยู่ตามโพน มาเลาะหาเห็ดไข่ เห็ดไข่ก็จะเกิดตามโพนเด้อพี่น้องเด้อ วายล่ะพี่น้องเอ้ย เห็ดวายแล้ว ส่ำนี่ล่ะจ้า คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง พาพี่น้องมาเลาะดงเลาะป่าคือเก่าเด้อมื้อนี้เด้อ เห็ดไข่โพนพี่น้องเอ้ย ก็จะเกิดอยู่ตามโพน น้อยก็เอาโลดพี่น้องเอ้ย เห็ดไข่ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง พาพี่น้องมาเลาะดงเลาะป่าคือเก่าเด้อมื้อนี้เด้อ พี่น้อง ดอกหนึ่ง เฒ่า มาเก็บเห็ดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาเก็บเห็ดก็บ่ได้เห็ดดอก